ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker515 นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาอัด replay แต่จะมาอ่าชำแหละวิจัย Shadow Blade กันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงตัวนี้อ่าบอกเลยว่าถ้าคุณดูคลิปนี้จบเนี่ย คุณจะแบบเป็นเทพแห่ง Shadow เลย นี่ ไม่อยากจะคุยสัตว์ดูตัวเองเล่นเลยสัตว์แพ้ยับ เออไอแมตช์ที่ชนะสุกไม่บันทึกโอ้โหเมื่อวาน stream อ่าชนะไม่บันทึกแพ้บันทึกโอ้โหโคตรเซ็งเอามาเข้าเรื่องก่อนดีกว่านะฮะบอกเลยว่า Shadow เนี่ยมันเป็นลูกรับลูกรัก GM เลยนะครับ skill แม่งดีหมดเลย อ่าวันนี้จะมาอธิบายแบบละเอียดยิบยิบเลยคือแบบ อ่ะเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ Shadow ได้เลย <laughs> โอเคครับก่อนอื่นก็วันนี้น่าจะสายปกติจะลงทุ่มครึ่งนี่สามทุ่มกว่าแล้วยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะฮะอันนี้ไม่มี replay นะครับใครส่ง replay ได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook นะฮะอ่าแผ่นนี้ครับก็มีการปรับ Shadow มาอยู่หน่อยนึงแต่ว่าเป็น อ่าการปรับที่เก่งขึ้นนะครับโอเค อย่างแรกเลยนะครับอ่า <coughs> ค่าสถานะนะครับ strength AGI INT นะครับเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดห้า เป็น หนึ่งจุดหก อ่าต่อมาครับ skill หนึ่งนะครับร่างจะไม่เปลี่ยนเวลาการโจมตีอ่าต่อมา skill สองดูดพลัง โจมตีจะสามารถไล่ใส่ unit ที่ไม่ใช่ควบคุมฮีโร่ได้โดยจะให้ค่า ศูนย์จุดห้า จากปกติเออช่างแม่ง <laughs> เนี่ยนะครับ skill สามนี่คือทีเด็ดเลยนะครับการโจมตีแรกที่ทำกับฮีโร่ศัตรูในร่างนี้นะครับจะทำโบนัสความเสียหาย ยี่สิบ และติด stun ศูนย์จุดแปด แต่ว่าอัพเต็มเนี่ย stun หนึ่งจุดสอง ครับง่ายๆก็คือ skill สามนะครับอ่ะเปิดก่อน skill สามตีอ่าจะ stun แบบนี้นะครับก็คือที่ปรับมาใหม่ที่แบบมันโอเคนะอันนี้ผมจะอธิบาย skill Shadow แบบละเอียดละเอียดเลยนะครับจริงๆมันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะโอเค นะไปที่อย่างแรกก่อนเลยนะครับ pause ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมัน เอ เอฟ เค อ่ะปกติเนี่ยฮีโร่ในเกม HoN นะครับใช่ไหม อ่ะอย่างดีเลย skill หนึ่งส่งผลสองเอฟเฟกก็หรูและอะไรอย่างนี้แต่ Shadow นะครับแต่ละ skill แม่งส่งผลโคตรหลายอย่างนะฮะดีทุก skill คือลูกรัก GM แบบโอ้โหแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเล่น Shadow แล้วจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันดีจริงนะฮะอ่ะมา skill แรกก่อนเลยครับ skill หนึ่งนะครับทำ damage สองร้อยยี่สิบ นั่นคือเอฟเฟกที่หนึ่งนะทำ damage นะครับแล้วก็ อ่าลดความเร็วขึ้นที่ศัตรูนะครับนั่นคืออย่างที่สองอย่างที่สามนะครับก็คือ อ่าเพิ่ม strength เพิ่ม strength ก็คือเพิ่มเลือดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว skill ให้ดูแล้วกัน นะฮะ ปึ๊บอ่ะเลือดเพิ่มนะครับก็คืออย่างที่สามอย่างที่สี่ก็คือบวกเกราะทั้งเวทและกายภาพสี่เอฟเฟก เดี๋ยวลองไปใกล้บัตรอีกทีครับ อ่านี่ slow ทำ damage เพิ่มเลือดเพิ่มเกราะสี่อย่างไอ้เหี้ยสี่อย่างในหนึ่ง skill แม่งโคตรคือ skill หนึ่ง skill เดียวมึงสามารถแยกไปได้ไปสี่ skill เลยนะเออนั่นคือ skill หนึ่งนะครับต่อมา skill สอง skill สองก็เอฟเฟกก็คือโดด อ่าโดดเข้าโดดออกนั่นคือเอฟเฟกต์อย่างที่หนึ่ง สองก็คือทำ damage นะครับสามคือดูดซับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหาย ศัตรูอ่าสมมติว่าเราโดดบัตรปุ๊บบัตรตีเรามันก็จะดูดซับ อ่า damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หยุดอ่าแล้วก็ อะไรอีกอะ ความเร็วขึ้นที่สี่สิบและหลบอีกหลีกอีกสิบสองอีกอย่างวะเนี่ย โดดอ่าโดดเป็นเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะครับดำ damage เอฟเฟกต์ที่สองดูดซับความเสียหายเป็นเอฟเฟกต์ที่สามนะครับ วิ่งไวเป็นเอฟเฟกต์ที่สี่หลบหลีกเป็นเอฟเฟกต์ที่ห้า อี เอส เค โอ้ยดูดิแม่งดูดีดูดีอ่ะต่อมา skill สามที่เพิ่มความสามารถในการ stun มาอีกหนึ่งอันนะครับ ก็คือ skill สาม อ่าเดี๋ยวปิด map ก่อน อ่า skill สามสมมติ dark map มืดๆกด skill สามปุ๊บมันก็จะเปิดการมองเห็นนะครับในช่วงที่ skill สามเปิดอ่านั่นคือเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเอฟเฟกต์ที่สองคือตีไกลนะครับเอฟเฟกต์ที่สามก็คือ damage แปดสิบของ INT อ่าแล้วก็แล้วก็อย่างที่สี่ก็คือ ติด stun นะครับอ่าติด stun ในทีแรกสี่เอฟเฟกต์เหมือนกันเปิด map ตีไกลบวก damage ติด stun โอ้โหสี่เอฟเฟกต์ใน หนึ่ง skill นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว skill สามเดี๋ยวผมสาธิตอีกอย่างเลยกัน นะฮะอ่ะสมมุติว่าเราเปิดไปก่อนเปิด skill สามไปก่อนมันจะ cooldown ประมาณสิบวิ อ่ะสมมุติว่าเราตี creep เนี่ยมันก็ไม่ stun นะตีฮีโร่ถึงจะมา stun ทีแรกนะอ่ะตอนนี้ก็คือ skill สาม cooldown แล้วตี stun เปิด skill สามอีกทีหนึ่ง stun อ่ะ stun ได้สองทีถ้าเราเปิด skill สามรอไปก่อนแล้วตีแล้วเปิด skill สามทีก็สามารถ stun ได้สองทีนะครับอัพเต็มเนี่ย stun อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง วิ แล้วก็โบนัส damage อีกห้าสิบคือแม่งโหดมากนะ ต่อมาก็คือ ulti อ่า ulti นี่ก็เป็นทีเด็ดนะครับก็ต้องบอกว่าฮีโร่ในเกม HoN นะครับอ่า เดี๋ยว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  อ่าฮีโร่ในเกม HoN จะมีทั้งหมด สามสายมีสองสองฝั่งซ้ายกับขวาถุยไม่ใช่ Legion กับ Hellboy ซึ่งไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันว่า Legion คืออะไร Hellboy คืออะไรนะครับอ่าที่สำคัญก็คือมันจะแบ่งเป็น AGI INT Strength อ่าก็คือจะแบ่งเป็นสามสายถามว่าสามสายนี้ต่างกันยังไงทำไมเขาถึงแบ่งแล้วในเกมเนี่ยมันส่งผลอะไรบ้างเอ้ยเราเล่นสาย INT อีกคนนึงเล่นสาย Strength มันต่างกันยังไงในเกมนะครับก็คือมันจะต่างในเรื่องของการออกไอเทมนะครับก็สมมุติว่าถ้าเราออกไอเทมอันนี้ก็คือมันอยู่สาย AGI อ่าอยู่สาย AGI บน AGI ถ้ามันออกของ AGI นะครับ มันจะได้ damage ด้วยนะครับ อ่า เช่นออกอันนี้ อ่า ตอนนี้ damage หนึ่งสองหนึ่งออกอันนี้มาฟึบ อ่า เป็นหนึ่งสามหนึ่งนะครับ เห็นไหมว่าขึ้นมา ก็คือเหมือนกันนะครับหนึ่ง AGI ถ้าฮีโร่สาย AGI ออกจะบวกหนึ่ง damage ถ้าออกหนึ่ง INT ฮีโร่สาย INT ออกก็จะบวกหนึ่ง INT อ่า ออกของ Strength หนึ่ง Strength ฮีโร่สาย Strength จะออกก็จะได้ อ่าหนึ่ง Strength ต่อหนึ่ง damage แต่ว่าถ้าเป็นตัวอื่นออกมันจะไม่ได้ damage ตัวนี้ อ้าวเอาบาทกับ AGI ขอไป อ่าต้องเอาตัวอื่นมาเดี๋ยวแป๊บนึงเสกตัวอื่นมาก่อน ตัวที่ไม่ใช่ AGI อ่ะอ่าทันด้า AGI ป่าวะทันด้าทันด้าน่าจะ Strength นะ โอเคเราวางไปไหนละอ่าเดี๋ยวซื้อไอ้นั่นมันเดิม อ่ะ อันนี้บวกสิบ AGI นะครับ Shadow จะได้สิบ damage ทันด้าเก็บปุ๊บ อ่า เห็นไหมว่า damage ไม่ขึ้น เพราะว่าไม่ได้ออกตรงสายนะครับ แต่ก็ อ่า Strength INT AGI เนี่ย ขยายความอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่าได้อะไรบ้างครับ ก็คือ Strength นะครับ ออก Strength เนี่ย ก็จะได้ในเรื่องของเลือดนะครับ รู้สึกว่าหนึ่ง Strength เนี่ยจะได้สิบเก้า เอช พี หนึ่งก็คือเลือด สองก็คือถ้าตรงสายจะได้ damage สามก็คืออ่าอัตราการ regen เลือดนะครับ อัตราการ regen เลือดคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะฮะ ให้บาร์มันตีก่อน อ่ะ ตีไปพอสังเขปนะฮะ อ่าอัตราการ regen เลือดก็คือตอนเนี้ยมัน regen สามจุดหก ต่อวิ เออ น่าจะต่อวิ สามจุดหก อ่า สมมุติว่าผมออกไอ้ลูกม่วงๆไปครับ บวกเลือด เห็นไหมมันก็ยังคง regen สามจุดหก เหมือนเดิมนะครับ มันไม่พวก เออ ไม่เพิ่มการ regen แต่ถ้าเราเอาของที่เป็น Strength อ่า จาก สามจุดหก เป็น สี่จุดสี่ นะครับ นั่นคือความสามารถของ Strength damage เลือด แล้วก็อัตราการ regen อ่า INT ก็เหมือนกัน INT ก็จะได้ mana อ่าหนึ่ง damage ต่อหนึ่ง INT สำหรับสาย INT เท่านั้น แล้วก็อัตราการ regen mana ก็คือออกของ INT mana รีไวอ่า ประมาณนี้ อ่ะ ส่วนสาย AGI อ่ะ สาย AGI ได้อะไรไม่มีอะไรให้รี สาย AGI นะครับ ก็นั่นแหละที่บอกก็คือ อ่าหนึ่ง หนึ่ง AGI เท่ากับหนึ่ง damage แล้วก็จะได้ความเร็วในการโจมตี อ่า ความเร็วในการโจมตีก็คือตีไวขึ้นนะครับ อย่างที่สอง แล้วก็อย่างที่สามก็คือในเรื่องของเกาะสังเกตว่าตอนตอนอันนี้แล้วกัน Shadow เกาะอยู่สิบสาม พอใส่ AGI ปุ๊บ เกาะก็จะเป็นสิบสี่นะครับ มันจะได้เกาะเพิ่มกับตีไวนั่นเองนะฮะ อ่ะ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นไอเทมวิงโบ อ่า เดี๋ยวขอเปิด map ก่อนละกันนะครับ อ่ะ Wing Bow เนี่ย ถ้าเป็น มันจะเขียนว่าบวก สามสิบ damage แล้วก็มี สามสิบ AGI ถ้า Shadow ออกนะครับ วางไปก่อน ตอนแรก damage หนึ่งสองหนึ่งพอเก็บ Wing Bow ปุ๊บ เป็น หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ damage เพิ่มมา หกสิบ damage เพราะว่าอย่างที่บอกครับ สามสิบ พลังโจมตีก็คือ สามสิบ damage ทุกคนรู้ แต่ สามสิบ AGI เนี่ย มันได้อีก สามสิบ damage กลายเป็นว่าถ้าสาย AGI ออก Wing Bow จะได้ หกสิบ damage แต่ถ้าสายอื่นออกนะครับ สาย Strength ออกจะได้แค่ สามสิบ damage นี่คือความต่างของสายในเกม HoN ครับ INT เอ่อ AGI INT Strength อ่า มันต่างกันยังไงเนี่ย ต่างกันตรงการออก item นี่แหละนะฮะ ก็ประมาณนี้ อ่า ต่อไปถึงไหนแล้ววะ โอเค ถึง ulti นะครับ ถึง ulti Shadow แล้ว Shadow เป็นตัวเดียวในเกม HoN นะครับ ที่มันสามารถย้ายสายไปไหนก็ได้ เอ้ย กูอยากเป็น AGI ก็เป็นได้ อยากเป็น Strength ก็เป็นได้ อยากเป็น INT ก็สามารถเป็นได้นะครับ ก็คือโดยการโดยการเอา ulti ดูดนั่นเอง อ่า สมมุติว่าตอนนี้ อ่า ออกขวาน Strength มา ก็คือ damage มันสองหนึ่งสองใช่ไหม เดี๋ยวขอวางก่อนนะ อ่า ปุ๊บ อ่า ตอนนี้เนี่ยมันเป็นสาย Strength แล้ว damage เป็นหนึ่งแปดเก้าใช่ไหม พอเก็บขวาน Strength ปุ๊บ อ่า damage เพิ่มเป็นสองหนึ่งสี่นะฮะ อ่า พอไปออกของ AGI damage มันจะไม่ไม่ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันคือตัว Strength ไปแล้ว อ่า เห็นไหมว่า damage ไม่ขึ้นนะครับ นั่นแหละ อ่า ulti ของมันก็คือสามารถย้ายสายเป็นสายอะไรก็ได้ แล้วแต่เราจะเล่น แล้วก็แน่นอนก็คือบวกสถานะต่างๆ อ่า skill หนึ่งก็จะบวก Strength นั่นแหละ อย่างที่บอกอ่ะ ห้าสิบสอง Strength ได้อะไรบ้าง ก็คูณไปดิ ห้าสิบสองคูณสิบเก้า ก็คือหนึ่ง Strength เท่ากับสิบเก้า เอช พี ก็ได้ เอช พี เพิ่มเท่านั้น แล้วก็รีเลือดไว อ่า รีเลือดไวต้องโดนตีก่อน เห็นไหมมันก็รีเลือดไว เพราะว่ามันดูด Strength มาเยอะ นั่นแหละ อ่า ถ้าเล่นสาย INT ก็จะ อ่า รี mana ไว แล้วก็ แล้วก็ mana เยอะ ถ้าเล่นสาย AGI ก็จะเกาะเยอะ แล้วก็ตีไว นั่นแหละสำหรับ Shadow นะ แล้วก็ ulti อีกอย่างหนึ่งทุกคนน่าจะรู้นะ ก็คือมันสามารถ อ่า ปลดหนูได้ <laughs> ปลดหนูได้ โอ้โห แม่งครบเครื่องมาก ปลดหนูได้คือ skill แม่งดีทุกอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับหลักๆที่เกี่ยวกับ Shadow นะครับ อ่า ต่อมาก็ในเรื่องของอันนี้คือทฤษฎีแบบละเอียดละเอียดยิบเลยนะครับ ต่อมาในเรื่องของการปฏิบัติ การการปฏิบัติการเล่น Shadow เนี่ยก็คือการออก item นะครับ ผมบางคนเนี่ย สมมติว่าเล่นสาย Strength ออกของแม่งแบบว่า โอ้โหของ strength จ๋าเลยแต่ว่าไปดูด AGI เพราะว่าเฮ้ยออกของ strength เนี่ยมันเลือดเยอะอยู่แล้วแต่แค่อยากตีไวว่ะอะไรเงี้ยเสือกไปดูด AGI มันก็ไม่เหมาะสมนะผมว่าก็คือสมมุติว่าเราจะเล่นสายอะไร stack สายไหนของเราเยอะเนี่ย เราเล่นอย่างนั้นไปดีกว่านะครับเออเล่นอย่างนั้นไปดีกว่าเพราะว่ายิ่ง strength เยอะเนี่ย อ่า ulti มันก็จะดูดได้เยอะสมมุติว่าอันนี้ออกของ strength แต่ว่าเราเสือกไปดูด AGI เนี่ยอันนี้บวกเก้าสิบห้า strength ใช่ไหม อ่าเราเล่น AGI ulti ดูดอ่ะเหลือห้าสิบเจ็ดกลายเป็นว่าเอ้ยแม่งดูดได้น้อยก็เล่นให้ตรงสายดูดให้ตรงสายแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องอัด strength เอ้ยเอ้ยเราเล่นสาย strength ว่ะต้องออกแม่งแต่ strength ออก Heart ออก Frost Wolf ออกดูดใหญ่ออกอ่าบัสบอลอะไรอย่างงี้ไม่จำเป็นอันนี้มาแล้วแต่เราเลยเราสามารถ adapt และปรับใช้ได้เลย เราไม่จำเป็นต้องออก strength ถึงหกชิ้นเราก็เอาที่เหมาะสมจริงๆถ้าสาย strength นะ สาย strength อะรองเท้า อ่าก็เอ้ยอันนี้อึดอยู่แล้วโอ้โหเลือดแม่งแบบว่า หกพัน กว่าแล้ว ไม่รู้จะเอาอึดไปกว่านี้ทำไมอาจจะเป็นตัวทองในบางเกมถ้าฝั่งตรงข้าม stun เยอะหรือ ไม่เอาแล้วอึดแล้วเลือดเยอะแล้วเอาตีไวตีไวบ้างดีกว่านะครับออกมาเป็นมงกุฎสายฟ้าก็จะตีไว ก็ตีไวก็เลือกเอาแบบมงกุฎกับวิงโบแต่อย่างที่บอกนะครับว่า อ่าเราไม่ได้ใส่ AGI เราไงออกวิงโบมันก็ได้ damage น้อยแต่ไอเนี่ยมันตีไวกับวิงโบวิงโบตีแค่ประมาณหกสิบความไวอันนี้ได้เก้าสิบถ้าเล่นสายติ้งผมเลือกเป็นมงกุฎสายฟ้านะฮะอ่ะก็สายติ้งออกของประมาณเนี้ย นะฮะถ้าผมเล่นก็จะประมาณนี้เอออึดด้วยอะไรด้วยแล้วแต่จะสะท้อนด้วยก็ได้เพราะว่าแผ่นนี้สะท้อนก็ปรับมาดีมันแล้วแต่เรานะครับว่าเราจะออกอะไร อ่านั่นคือจบไปสำหรับสาย strength ต่อมาสาย AGI อ่า AGI ก็ น่าจะมีนูไฟเบส แล้วก็ แยกล่าง อ่าผมว่านูไฟเบสกับแยกล่างน่าจะแบบของต้องมีอ่ะเออเดี๋ยวนี้ดาบ perk มันก็ดี perk ได้ปลดสะท้อนได้อะไรได้วิงโบ กินจูโร่ก็แล้วแต่กินจูโร่ก็ถือว่าเมจิอาจจะต้องมีตัวทองเพราะว่าเราอาจจะบาง ไม่ได้ขาดขาดคือสาย AGI อ่ะดูดใหญ่ต้องมี เออดูดใหญ่ต้องมีนะเพราะว่าจะได้ยืนบวกยาวๆ สายเอ่อ สาย AGI เนี่ยของแม่งมีให้เล่นเยอะ เนี่ย อ่ะก็คือประมาณนี้แล้วกันผมว่าดูดใหญ่แยกล่างนูไฟเบสวิงโบเนี่ยอาจจะยืนพื้นอาจจะแบบต้องมีอาจจะต้องต้องออกเลยผมว่าน่าจะเหมาะแต่เกนจูโร่อาจจะไม่อาจจะแบบตัวทองถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ค่อยมี stun อาจจะแบบเกนจูโร่หรืออาจจะแบบ อย่างอื่นก็ได้อยากจะผสมตีแรงไปหน่อยเป็นฮาคอนก็ได้ถ้าแบบฝ่ายตรงข้ามอึดๆหน่อยอะไรเงี้ยมันแล้วแต่จะเล่นนะอันนี้คือสาย AGI อ่าดูด AGI ไปอ่าสังเกตว่าเกาะห้าสิบเลย สาย AGI ก็คือหนึ่งตีไวสองก็จะอึดต่อกายภาพ ก็คือเกาะห้าสิบจะบล็อกความเสียหายถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าบัตรตีเข้าไปเถอะนะ damage ร้อยหนึ่งจะเข้าแค่เอ่อสามสิบห้านะครับก็คือแบบจะตีไม่เข้าเลยไอ้พวกอ่าสาย AGI สายตีเจอ พี เด มาเล่น AGI ใส่เนี่ย พี เด จะตีไม่ค่อยเข้านะเพราะว่าเราเกาะเยอะแต่ข้อเสียมันก็มีถ้าโดนพวก skill เวทเนี่ยเลือดเราก็ สองพันหกร้อย ไงมันก็จังๆอะไรประมาณนี้ อ่ะต่อมาสาย INT สาย INT ให้ผมเล่นเหรอตอนนี้ก็แน่นอนว่า เอ่อฮาคอนเบดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็กิมมอก็ดีอ่าทุกคนอยู่แล้วกิมมอไม่ต้องมากิมมอแทนดูดใหญ่ได้เลยเพราะว่าเราตีเวทไง อ่าตีเวทเนี่ยมันก็ดูดเลือดอยู่แล้วไม่ต้องออกดูดใหญ่ก็ได้เราขึ้นเป็นเกมกิมมอดีกว่าเพราะกิมมอเนี่ยลบ cooldown นะครับดูดเลือดลบ buff มีพิษนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นสายนี้นะถ้าเป็น อ่า INT INT ก็น่าจะประมาณนี้ อันนี้ถ้าผมเล่นนะถ้าคนอื่นเล่นก็แล้วแต่ เนี่ยประมาณนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นอะไรวะ ตีไวแล้วกันเนี่ยก็คือสมมติถ้าเล่นสาย INT นะ เนี่ย damage แค่นี้พอแล้วเนี่ย เนี่ย <laughs> ตีแปดเก้าร้อยแล้วพอแล้ว damage ไม่ต้องเยอะกว่านี้แล้วอาจจะเป็นตัวทองหรือว่าอ่าเอาตีไวพออ่ะเอาเป็นตีไวเอาเป็นสายนี้อะไรประมาณนี้เออสาย INT ก็ประมาณนี้ถ้าผมเล่น อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับอืม Shadow นะทุกอย่างที่รู้กับ Shadow สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไปลองดูครับตัวนี้บอกไว้แผ่นนี้มาว่ามา skill สามถ้าอย่างที่บอกนะครับถ้าเรียงดีๆเนี่ยเอ้ยเราสามารถ stun ได้สองทีนะ สาย INT เนี่ยตอนนี้มา มีกิมมอที่ปรับมาใหม่ลบ buff แล้วก็เอฟเฟกที่ดีแล้วก็ติด stun skill สามอีกโอ้โหยุคนี้ Shadow INT ต้องมาอ่าเดี๋ยวลองเปิดให้ดูอ่าสมมติของเรา full ไม่ต้อง full ก็ได้เอาแค่แบบแค่นี้พอ อ่าของแค่นี้พอสามชิ้นเบาๆอ่ะ ตีโบ๊ะเปิด skill สามตีทีนึงโบ๊ะได้ตีสองทีเพราะว่าเรามี stun สองทีอย่างน้อยๆอ่ะถ้าเราไม่มีเสกอ่ะเราเล่นสาย INT นะเราได้ตีสองทีก็แบบมันจะตายแล้วเออแต่นี้ไม่มีของนะอันนี้คือแบบทนลงโง่ๆนะฮะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ไม่น่าจะมีคลิปเล่นให้ดูรอดูพรุ่งนี้แล้วกันหรืออาจจะมี stream ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะวันนี้ก็ไปแค่นี้แล้วกันนะครับใครตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ว่าข้อมูลตรงไหนผิดนะครับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย อ่าก็เดี๋ยวยังไม่จบครับอีกนิดนึงนิดนึง <laughs> โอเคเรื่องของคาถาฟ้านะครับ Shadow สามารถเอาคาถาฟ้าได้แต่ว่าก็ไม่ได้เขียนบอกนะครับแต่ว่าคาถาฟ้าเนี่ยก็คือ ulti จะ cooldown เหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แต่ละสายนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมานะครับถ้าเราดู strength นะครับก็จะตีกระจายเบะเบะเบะกระจายประมาณนี้ ถ้าเราดูสาย AGI นะครับแล้วก็เปิด ulti จะเอ่อเดินทะลุ creep อ่าทะลุฮีโร่เห็นไหม เดินผ่านแบบใสๆนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีแบบ True แบบ True ก็คืออ่ามีวิงโบไม่วืดไม่ว่าวนะฮะอ่าเดี๋ยวเราเราต้องลองสายอื่นก่อน อ่าไปไปสาย INT ก่อนแล้วกันสาย INT อ่าสาย INT ก็คือจะตี burn damage อ่าเนี่ยมันมีวืดบ้างถ้าโดนก็คือ burn damage นะฮะอ่ะโอเคต่อมาลอง AGI AGI ก็เดินทะลุ creep นะครับ แล้วก็จะโจมตีแบบ True ก็คือจะโดนทุกดอกไม่มีวืดไม่มีว่าวเห็นไหมอ่าสำหรับ Shadow เนี่ย ถ้าเล่น AGI ก็ไม่ต้องออกซาเวทถ้าฝ่ายตรงข้ามมีวิงโบ เราก็ขอทาไฟจากเพื่อนนะครับ ก็ตีได้เลย อ่ะก็จบจริงนะครับสำหรับ Shadow นะครับ ก็ไปจริงแล้ว บ๊ายบาย